สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูโบอีกแล้วนะคะ กับเรื่องราวสนุกๆของวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้รู้จักกับรูปเรขาคณิต2มิติ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้รู้จักกับรูปเรขาคณิต2มิติชนิดต่างๆนั้น คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกับความหมายของรูปเรขาคณิต2มิติก่อน เดี๋ยวเราไปดูความหมายของรูปเรขาคณิต2มิติกันเลยนะคะ รูปเรขาคณิต2มิติ หมายถึงรูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาวของรูป แบ่งออกเป็น2กลุ่ม ตามลักษณะของขอบหรือด้านของรูปได้แก่ กลุ่มที่มีขอบหรือด้านของรูปเป็นส่วนของเส้นตรง และกลุ่มที่มีขอบหรือด้านของรูปเป็นเส้นโค้งงอ เด็กๆฟังคุณครูอธิบายอย่างนี้แล้วอาจจะยังไม่เข้าใจหรือคิดภาพตามที่คุณครูอธิบายไม่ออกใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักกับรูปเรขาคณิต2มิติในแต่ละกลุ่มอย่างละเอียด เด็กๆจะได้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่มีขอบหรือด้านของรูปเป็นส่วนของเส้นตรง ในกลุ่มนี้เราจะเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยม ตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม นอกจากตัวอย่างของรูปหลายเหลี่ยมที่คุณครูได้กล่าวไว้แล้วนั้น ยังมีรูปหลายเหลี่ยมชนิดอื่นๆอีก เด็กๆสามารถไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่นักเรียนสนใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้าน3ด้านประกอบกัน ทำให้เกิดเป็นมุม3มุม เราจึงเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้าน4ด้านประกอบกัน ทำให้เกิดเป็นมุม4มุม เราจึงเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้าน5ด้านประกอบกัน ทำให้เกิดเป็นมุม5มุม เราจึงเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้าน6ด้านประกอบกัน ทำให้เกิดเป็นมุม6มุม เราจึงเรียกว่ารูปหกเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้าน7ด้านประกอบกัน ทำให้เกิดเป็นมุม7มุม เราจึงเรียกว่ารูปเจ็ดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้าน8ด้านประกอบกันทำให้เกิดเป็นมุม8มุม เราจึงเรียกว่ารูปแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมล่ะคะว่ารูปหลายเหลี่ยมนั้นมีส่วนประกอบที่เหมือนกัน นั่นก็คือมุมและด้าน ใช่แล้วล่ะค่ะจำนวนมุมและด้านนั้นมีความสอดคล้องกับชื่อของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเอง เพราะ การที่เราจะสามารถบอกได้ว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นคือรูปอะไร ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เด็กๆนับจำนวนมุมและด้านของรูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นดู เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะสามารถบอกชื่อของรูปหลายเหลี่ยมได้แล้วล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่ารูปเรขาคณิต2มิตินั้นไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะมาดูกลุ่มที่2กันต่อเลยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่มีขอบหรือด้านของรูปเป็นเส้นโค้งงอ ในกลุ่มนี้ก็จะได้แก่ รูปวงกลมและรูปวงรี เรามาดูรูปวงกลมกันก่อนเลยนะคะ รูปวงกลมเป็นรูปที่ไม่มีด้าน ไม่มีมุม มีลักษณะเป็นเส้นโค้งที่มาบรรจบกันเป็นวงที่กลม เราจึงเรียกว่ารูปวงกลมนั่นเองค่ะ ส่วนรูปวงรีก็จะมีลักษณะไม่มีด้านและไม่มีมุมเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะเป็นเส้นโค้งที่มาบรรจบกันเป็นวงที่กลมเรียวยาว ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆไข่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องราวของรูปเรขาคณิต2มิติในวันนี้ไม่ได้ยากเกินไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ในครั้งหน้าเราจะมาสนุกกับเรื่องราวของเรขาคณิตกันอีก แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ